การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูไปสนามบินดอนเมือง อย่างแรกเราขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูไปลงที่สถานีหลักสี่ หลังจากนั้นให้ติดบัตรเดินออกมาข้างล่าง และจะเจอทางขึ้นอีกที ขึ้นตรงจุดนี้เดินไปยังสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีหลักสี่ มาถึงตรงนี้เรากดซื้อตั๋วในราคา สิบแปด บาทเพื่อไปสนามบินดอนเมือง ชำระเงินด้วยเงินสดหรือสแกน คิว อาร์ Code แล้วเราก็จะได้รับเหรียญออกมา พอถึงจุดนี้เราก็นำเหรียญเข้าไปยังสถานีรถไฟเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงที่จะพาเราไปที่สนามบินดอนเมือง ที่สถานีหลักสี่นี้ใกล้กับ ไอ ที Square มีของกินและของใช้ขายมากมาย พอเราขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงได้แล้วทีนี้ก็ง่ายละค่ะ รถไฟจะพาเรามาลงที่สถานีดอนเมืองนะคะ พอถึงสถานีดอนเมืองเราก็เดินลงมาค่ะ เดินลงมาจากนั้นเราก็ออกทางออกที่เขามีให้เลยนะคะ เขาจะเขียนว่าทางอากาศยาน เราเดินออกมาแล้วเราก็ไปตามป้ายท่าอากาศยานค่ะ จากนั้นจะเจอทางเชื่อมต่อไปยังสนามบินดอนเมือง แค่นี้เองเราก็จะถึง